StartBox Point of Sale รายการสินค้าเช่าคืน จาก POSPAK นะครับ ให้ลูกค้าเช่าสินค้าไปใช้งานมีวิธีการทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่เมนูสินค้าแล้วก็รายการสินค้าเช่าคืนนะครับ คลิกเข้าไปทำการเพิ่มสินค้าเช่านะครับ เพิ่มตรงนี้นะครับ ก็จะมีรหัสของสินค้านะครับ Serial แล้วก็มีชื่อรายการนะครับ ห้ามมีอักขระพิเศษ ผมก็จะใส่เป็นชื่อเป็นเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ตัวนี้นะครับ หมวดหมู่เป็นเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด จากนั้นนะครับจะเป็นผู้ส่งของนะครับว่าใครเป็นผู้ส่งของให้ลูกค้า ต่อไปนะครับเป็นราคาทุนสินค้านะครับจะใส่ แต่ผมไม่ใส่ครับ จะใส่แค่ราคาขายนะครับ ราคาขายจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย อันนี้ผมสมมุตินะครับ ค่ายืมสินค้านะครับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีค่ามัดจำนะครับ ห้าร้อย บาท ค่าปรับนะครับ ถ้าเครื่องมีความเสียหายนะครับ กลับมาจากที่ลูกค้าทำการเช่านะครับ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ บวกกับค่ายืมอีก หนึ่งพัน จะเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย พอดีนะครับ เอาตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกตกลง อันนี้ก็จะเป็นจำนวนสินค้าที่ลูกค้ายืม หนึ่ง นะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด หมวดหมู่นะครับ เป็นเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ราคาขายต่อหน่วยอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ค่ายืมสินค้า หนึ่งพัน บาท ค่ามัดจำ ห้าร้อย บาท ผู้จัดส่งจะเป็นนายมุ่งมั่นจิตดีนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นปุ่มแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าลูกค้าทำการคืนสินค้าเราก็ทำทำการ คลิกยกเลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ yes ก็เสร็จเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการสินค้าเช่าคืนนะครับ หรือว่าวิธีการปล่อยสินค้านะครับ ให้ลูกค้าทำการเช่าใน StartBox Point of Sale